ตั้งใจนะโยมนะแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญ ได้บุญนะได้กุศลเป็นที่รักของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทาง อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงถึงซึ่งความสุขนิทุโคโหมิปราศจากซึ่งทุกข์อเวโรโหมิปราศจากซึ่งเวรอภยาปโชโหมิปราศจากซึ่งความพยาบาทเบียดเบียนอานิโคโหมิปราศจากซึ่งความทุกข์กายและทุกข์ใจโสขีอัตตานังปริหารามิมีแต่ความสุขกายและสุขใจรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งไร้ทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นที่อยู่ทางทิศบุรพาก็ดีที่อยู่ทางทิศอาคเนย์ก็ดีที่อยู่ทางทิศทักษิณก็ดีที่อยู่ทางทิศหรดีก็ดีที่อยู่ทางทิศปัจฉิมก็ดีที่อยู่ทางทิศพายัพก็ดีที่อยู่ทางทิศอุดรก็ดีที่อยู่ทางทิศอีสานก็ดีที่อยู่ทางทิศเบื้องล่างตั้งแต่โลกันตะมหานรกขึ้นมาก็ดี ที่อยู่ทางทิศเบื้องบนตั้งแต่พระกพรหมลงมาก็ดีอาเวราหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองกรรมกระทำเวรและรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนข่มเหงกันเองร้ายและป้ายเสียแก่กันและกันเลยอานิคาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุทุกขามุจจันตุจงมีความสุขกายและสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์โทษภัยทั้งสิ้นเถิดถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดกำลังได้ประสบทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดกำลังได้ประสบสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทางโนปุญญาภาคังราชาทีนันเจวาอิสรานังมาตาปิตุอาทีนันจาปิยาชนานังสัพพสัตตานันจานิยาเทมาอัตมาภาพทั้งหลายขอน้อมถวายส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่อิสระชนคนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายมีองค์พระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระประมุขของชาติองค์สมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นประมุขของพระศาสนาพร้อมทั้งคณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศชาติเป็นต้นขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ปิยชนคนนั้นเป็นที่รักทั้งหลายมีมารดาบิดา ปู่ย่าตายายญาติกาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเป็นต้นขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกชาติชั้นวรรณะทุกศาสนาทุกภาษาที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลกสัพเพสัตตาปุญญาภาคิโนโหตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงมีส่วนร่วมบุญร่วมกุศลกับด้วยอัตมาภาพทั้งหลายทุกตนทุกคนเทอญ ตลอดทั้งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบัน สิบสี่ชั้นบาดาล สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา